หน้าหน้าหน้า
มีลูกแล้วเหรอเจอตอนนั้นยังไม่มีลูกเลยนะ ไปแอบมีเมียตั้งอะไรไว้เราก็นึกว่ามีผัววุ้ยเนาะ
แม่ก็พูดไป
เรามันก็ชอบมองโลกในแง่ลบ
อย่างนั้น
เห็นใครหล่อๆเดี๋ยวนี้ไว้ใจได้ไหมอย่าไปพวกชะนีอย่าไปยุ่งกับพวกชะนี เออเขามีผัวกันที่ไม่มีเมียฉันแล้ว
อย่างนั้น
ไม่เจอกันหลายปีเลยขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนลูกชายอะเนาะ
ครับ ครับ
รักกันไม่ค่อยได้เจอกัน
อย่างนั้น
อ่ะเก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนแล้ว
แม่ปวดท้อง สุด ประทัง แทบหมด กำลัง แล้วลูก แม่แทบอาเจียนนั่งจุก ปวดท้องคลอดลูกแม่นี้ ว่าแล้วไม่ผิดเลยนะ
ทำไม
ดูกองเขาตีกันมา เหมือนจะฆ่าเรานี้
ทำไมเรา
ก็รางวัลเอามาให้ฉัน ไม่ไปให้ทั้งนั้นกันบ้างเลยหนอ บัดเดี๋ยวพ่อก็ตีกองแบบรัวๆฉันก็ร้องไม่ได้วันนี้ จะทำยังไงละพ่อจ๋าแม่จ๋าถ้าหากเมตตา นักดนตรีมากันกี่คน
มากันทั้งหมดหกเจ็ดคน
ถ้าหากว่าเมตตา นาคราเชนจ๋า
จ้าจ้า
เอารางวัลไปให้ นักดนตรีที่ มีตัวแทนไหมล่ะ เออไปจัดไปอย่าให้เสีย
โอ้เก้าเดือนท้องแล้ว ของหิวเหล้า
เอ๊ แปดงานก็แปดท้องมีลูกเยอะนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลบ คนท้องเขายืนไม่ได้หรอกเขาต้องนั่งพิงเสาก่อนไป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  นั่งดีๆนั่งดีๆเออนั่ง เสาเออทั้งหมดแล้วเป็นเป็นห่วงเสาเสาจะหักเลย ดูดีๆดูทำโอ้โหเสียวจังเลยนะ ไม่ไม่หรอกไม่หรอก วันนี้วันนี้เราไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มที่ ให้เขารู้จักตัวตนพวกเรามันเป็นกันแบบนี้ ถ้าวันไหนแต่งองค์ทรงเครื่องอย่าไปเที่ยวทำอย่างนี้เชียวหนา <laughs> วันนี้โรด โอ้ย มันไม่ <laughs> หาเชือกมาเส้นนึง เชือกพวนนะเชือกพวนนะเออ เออนั่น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  โอ้โหเอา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 ไปหมด ตายละ โอ้โห นี่ ที่นั่งกันอยู่เนี่ยมีแม่ไม้แม่ลังมั้งไหมล่ะ มีแม่ไม้ผัวเลิกผัวหย่าผัวทิ้งกันบ้างไหมล่ะ ถ้ามีอยากได้ของดีมาถามนี่ หงร่อนมังกรรำฉันจะทำให้ผัวรักเออ เนี่ยเสด็จเลยเนี่ยร่อนนาดู ไปตามหมอให้หน่อยเซ่
ยุคนี้นะแม่
เออ
เขาไม่ตามหมอแล้ว
เขาทำไง
มีแต่ต้อง
ฮะ
เหมารถไปโรงพยาบาล
เอ้า
เดี๋ยวจะเหมารถ
นี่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 เดี๋ยวก่อน
ทำไม
ถามเขาก่อน
ถามสิ
เออ ถามกันให้รู้เรื่องรู้ราว
ว่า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 
ถามแม่สมหมายว่าตอนที่คลอด ลูกราเชนเนี่ยคลอดบ้านหรือว่าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะสินะ
โรงพยาบาลเหรอคะ
โรงพยาบาลไหนอ่ะ
อ๋อ
ที่ไหน ฮะ
ปาก
ปากช่องนานา
ปากช่องนานา
โรงพยาบาลปากช่องนานา
มีด้วยเหรอ
มีด้วย
อ๋อปากช่องนานาเอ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 า
เดี๋ยวแม่อย่างนี้นะ
ครับ
หมอน้อยเนี่ยทีมงานหมอน้อยเนี่ยไม่ค่อยได้ตามหมอส่วนมากจะเหมารถ
โอ้
พี่หมูหยองไปเขียนชื่อมาแล้วยังล่ะ
ไม่ ตกลงคลอดคลอดบ้านโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่
เออ จ้า นั่น เอาแล้ว
แม่ ไม่เป็นไรไปคลอดโรงพยาบาลแม่ก็โหนเชือกในโรงพยาบาลนี่แหละ
อ่ะ เขาจะคลอดบ้านเราก็ไปตามหมอตำแยเซ
อ่ะไปตามหมอก็ได้
เออแต่ โอ้
ทำไม
<laughs> ถ้าคลอดโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆถ้ามันคลอดยากหมอเขาก็จะ ผ่าคลอดได้
เขาผ่าตัด
เขามีเครื่องดูดเครื่องดึงออกมาได้ใช้เว่ลาชั่วโมงเดียวแต่ถ้าคลอดบ้านนะวันนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งกว่าจะคลอดประมาณตีสองกว่า
ใช ใช่
เอ๊ะเอาไงดีวะล่ะ
เอาหน้า ผสมผสมกันคลอดไม่ได้ก็แบกขึ้นรถ
คลอดบ้านนะมันก็ดีอย่างเนาะมันประหยัด
ใช่
เออหมอหมอตำแยเขาไม่เรียกมากแล้วเขาตั้งกำนวนแค่สิบกว่าบาทหกบาทหกสลึง
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าไปโรงพยาบาลอย่างน้อยก็หกพันแล้ว
ไม่เราก็ใช้บัตรสิแม่
ฮะ
บัตรสิบัตรทองไง
ไอ้บัตรมันจ่ายทีหลังแต่ค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะเด้
อ๋อเขาเบิกได้คืน
เออ เอาไงดีต้องถามทางเจ้าภาพให้แน่ชัดเราจะได้ ไปคลอดกันถูกว่าคลอดที่ไหนถามแม่สมหมาย
เอาคลอดที่ไหนเอาที่สบายใจใช่ไหมแม่
เออ
แม่บอกว่าเอาที่สบายใจคลอดที่ไหนก็ได้
อืม ตกลงเขาคลอดบ้าน <laughs> โอ้โห นั่นเห็นไหมล่ะเออ
อ่ะเดี๋ยวไปตามหมอสักหน่อย
อ่า
แม่ เดี๋ยวแกเป็นแม่หมอให้หน่อยนะ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงแม่เขาจะเป็นกี่ตำแหน่งกันแน่นะ
เยอะเสียเหลือเกิน
เล่นเอาหมองงหมดแล้วเนี่ยลำดับลำดับสคริปต์ไม่ถูกจ๋า คนท้อง งั้นเอาผ้าออกก่อนอย่าเพิ่งท้องเอาเอาเราเราสมมุติว่าเราเป็น
อ่ะเดี๋ยวแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเอาออกแม่ยื่นขันให้นะน้องคนน่ะเขาหาหมอหาหา
เออเอา เขาจะไป
หาหมอ
เขารู้จักคนเยอะปล่อยเขาไปเหอะ
อ๋ออย่างนั้นเอาเอาเอา
เราไม่รู้จักคนให้คนเขารู้จักไปเออ
เอาอย่างนี้สิให้แกท้องด้วยให้แกหาค่าหมอด้วยเลยพร้อมกันจบ
โอ้โห กี่ปีกี่ปีหุ่นก็ยังเซ็กซี่อยู่งี้เนี่ยนะทำทำยังไงมาเว้ยเนี่ยไอเราก็โหอวบเอาอวบเอา เออเห็นไหม โอ้โห หมอหมอนุ่งกางเกงในป่ะน่ะ โอ้นุ่งโอ้เขานุ่งบ็อกเซอร์มาด้วย
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
อ่ะ ไปตามหมอตำแย อ่ะ ไปตามหมอ <laughs>
อ่ะสมมุติว่าหมอน้อยไปถึงหน้าบ้านแม่หมอตำแย
เออ
บ้านหมอตำแยก็ไกลแสนไกล ไม่ได้อยู่เขตนี้นะสิ
เอ๊อยู่ตรงไหนวะน่ะ
นูนอยู่ในเมืองพิษณุโลก
ให้นี่มันเขตโคราชจะไปทำสวรรค์วิมานอะไรพี่โลก
เอาก็เขาจ้างหมอมาจากที่นั่นก็ต้องตามมาจากนั่นสิ
หมออะไร
หมอศรีไพรไทยแท้
เขาเป็นหมอตำแยเหรอ
ใช่เป็นหมอตำแย
บ้าพูดไปเรื่อย
มาถึงหน้าบ้านแม่หมอตำแย เมื่อกี้ว่าจะขอค่าน้ำมันไปตามแม่หมอก็ขอไม่ทันแล้วนะเขาทำหน้าที่ขอแทน อันนี้ก็ให้หมอยกไม่หยุดสักที
โอ้ยพระรูปหล่อ
อ่ะเดี๋ยวพูดก่อนแล้วค่อยยก
พ่อปอเทืองนี่มหนูไม่ให้กระดกหมอทำขวัญนาคไม่จบเมาก่อนเนี่ยนะ เออ
เพราะนาน
ยาดองตาตะขาบห้าตัวเออ เสือสิบเอ็ดตัวผสมตะขาบห้าตัวมันสู้กันอยู่ในขวด
แม่หมอ ยาย ยายอยู่บ้านไหมยาย
ยายยายอะไร
คุณยายสีไพรเอ้ย
นุ่นยายอะไรอ่ะชื่อยายอะไรเรียกให้ถูก ยายอะไรใครเป็นยาย ยายลืม ชื่อลืมเหรอ
ยายท็อป คุณยายท็อป
เออเอาเรียก
ยายท็อปเอ้ย ยายท็อปเอ้ย อยู่บ้านไหมนะ เดี๋ยวแม่ฉันงงไปหมดแล้วสรุปแกจะเป็นคนท้องหรือเป็นแม่หมอนะนะ
อ่ะ เอออ่ะ <laughs> ไม่เคยไปทำงานไทยเหมือนกันนะอ่ะ อ่ะเจอเจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
เจอแล้วอ้าว หมอตำแยตัวโอ้โหรุนมาเป็นตวงเหล้าสมัยก่อนเลยเนาะ มีกระบวยไปเอามาจากไหนเนี่ย เออ เอาเอาเอาสมมุติว่าตอนนี้ แม่หมอก็มาถึงยังบ้านของคุณแม่สมหมายแล้ว เอาคนท้องมานอนเดินเพ่นผ่านไปดูโหเดี๋ยวงูเงือกัด เออ เอา นอนร้อนนอนร้อนหมอกำลังจะมาเขาเหมารถไปรับละ เอารถไปรับหมอเอารถอะไรไปรับหมอตำแย
เนี่ยจะเหมารถอยู่หารถจะไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวเหมารถใหม่เอาแม่เอาอย่างงี้นะสรุปเดี๋ยวเริ่มใหม่แม่เป็นคนท้องแม่ไม่ต้องเดินแล้วนั่งอยู่กับที่
ฮะ เออ แอนอนเลย
เออ รับตำแหน่งซะทุกอย่างหมอก็หลงไปหมดไม่รู้จะเดินทางไหน
ขอบคุณค่ะ เออ
ช่วยหน่อยได้ไหม ใครใจดีช่วยหน่อยได้ไหม เหมารถไปหน่อยได้ไหม จะเหมาไปรับแม่หมอตำแย ใครหนอใจดีมาช่วยเหมารถ ช่วยแม่จะไปรับหมอ ตำแย ใครหนอใจดีมาช่วยกัน
มองเห็นฟอร์ดเอเวอเรสต์
เยี่ย
มองเห็
คันไหนคันไหน
น ฟอร์ดเอเวอเรสต์ ช่างสวยเสด็จ เอเวอเรสต์คันนี
ไหนล่ะ
้ ราคาเป็นล้านเจ้าของใครกัน แล้วนี่ขอสักหน่อยคนดี มาช่วยชีวีคนตาหมอตำแย เจอแล้วเจ้าของเอเวอเรสต์ โอ้โหเสียใหญ่
ช่วยเหมารถ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ได้แล้ว
ขอบคุณครับมาคนเดียวเหรอ
มาหลายคน
ฮะ มากี่คน โอ้มาพี่มาพี่กุทองโอ้ย เขาบอกมา จากพี่กุณทอง
พิกุลทอง
มาหาพี่พี่ น้องๆมากันมากเลยวันนี้ อยู่ในบางนาช่วยชี้หน้าให้ดูสักทีอ๋อ คนงามคนนี้ มาช่วยชีวิตคนตามหมอตำแย ใครที่ขับฟอร์ดเอเวอเรสต์นี่ธรรมดาที่ไหนอ่ะ อ่า ได้ละสองร้อย
ได้รถแล้ว
ไปละปรืดตุกตัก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  ตุกตักตุกตักตุกตัก ตุกตักตุกตักตุกตัก กว่าจะพ้นถนนใหญ่ยางแทบจะหมดดอก ทางเส้นนี้เป็นโลกพระจันทร์เลย
อ๋อได้แล้วโอ้ค่าหมอค่ารถพร้อมเลยแม่มีครบ
ค่าครูพร้อมทุกอย่างอยู่ในนี้เบ็ดเสร็จเลยนะ
ทุกอย่างเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้
หมอตำแยมานั่งเคลอเคออยู่บ้านแม่สมหมายแล้ว
อย่างงานอย่างงาน
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทิศเอ้ย
ยังไงแล้วแม่
ใครอยู่ใกล้ๆไปต้มน้ำร้อนให้ยายจักการหนึ่งน้อยๆ
เอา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 เร็ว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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายคำทองดูก่อนคำทองให้ยายดูหน่อยเจ๊ โอ้ดูที่เด็กกลับหัวยังอะลูก โอ้โหดูดีๆดูดีๆเด็กกลับหัวยังไอ้น้อยดูดูแขนยายหน่อยยายตามไม่ค่อยดีว่ะ
ฉันก็เพิ่งเคยเห็นคนท้องที่ดื้อที่สุดงานนี้เลยแหละ
เด็กกลับหัวแล้วเหรอดูดีๆไอ้หนู หูเด็กออกมาหรือเปล่าดูด้วย
ดิ้นไม่หยุด
เออตายแล้ว <laughs> อย่าเถียงหมอหมอเรียนหมอรู้ใบหูเด็กเขาว่างั้น <laughs> อย่าเพิ่งอย่า เออเออ เดี๋ยวนะค่อยๆใจเย็นๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะลูกเด้อ ฝ่ายหมอ ตำแยนะแกก็เริ่มไหวครูนะที่ได้เรียนรู้มาจากครูใหญ่ครูเวทครูมนนะยายก็บนรำไป ครูน้อยครูใหญ่ว่าครูอยู่ครูยาพอไหวครูเสร็จนะคุณยายหันมาอ้อจัดยากันยกใหญ่ ยาหม้อยาเม็ดตัวเครื่องเทศเครื่องไทยอีกทั้งยาใบไม้ ก็มากมียาลุยาถ่ายยายเกลียมมาหลายขนาดยากินแก้การแก้ปัดทวีแก้มึนแก้เมากินแล้วหายเดียยาเลือดมากมีน้อยยายายมากมายพอจัดยาเสร็จคุณยายกังวลต้องหันไปทำน้ำมนต์ว่าองค์คุงลิมานยะโตหัง ภาคินีคาถาบทนี้ใช้มาแต่โบราณจะคลอดก็คลอดเถิดพยอดเยาวมานะ เจ้าไปไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงหรอกไปใกล้ ทุย จะเป็นลมเป็นแรงไปมุดอะไรขนาดนั้นเหรอ มั่นใจเหรอ ฮะต้องใช้เด็กต่อช่วยหรือเปล่า
ขอบพระคุณครับ
เจ้าจะทรมานแม่เจ้าอยู่ ทำไม
จะออกง่ายไหมล่ะแม่หมอดูทรงแล้ว
ก็ดูสินะ เขาจะออกก็เป็นดันเขาเข้า พอเขาจะเข้าไปก็ควักเขาออก ชักเข้าชักออกชักออกชักเข้ายุนั่นแหละ เมื่อไรจะได้คอด้วยนะฮะ อันนี้เป็นตัวแทน
ใจจะขาดแล้วนะนะ
<laughs> โอ้แต่เปิดปากมดลูกเขามันยังเปิดไม่พออีกเหรอ ประเดี๋ยวก็เป็นกระสอบป่านนักปากมดลูก <laughs> โอ้ย พอถึงเวลา งามเมื่อปลอด ลูกก็คลอดออกมา โอ้ยลูกโอ้ยยายไปเดียว
รั้ว โอ้โอ้